สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆนะคะ วันนี้ช่องน้องชมพู่พระบ้านราคาถูก EP พิเศษที่ 197 นะคะพี่ๆค่ะ วันนี้หนูก็ได้มีพระหลากหลายมาฝากพี่ๆกันเหมือนเดิมนะคะ ฝากพี่ๆที่เข้ามาชมใหม่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของหนูนะคะพี่ วันนี้หนูก็มีมาฝากหลากหลายรายการเหมือนเดิมนะคะ ดูให้ชอบดูให้ชัดก่อนที่จะโทรมาปิดกับหนูด้วยนะคะสำหรับช่องทางการติดต่ออยู่ด้านบนคลิปเหมือนเดิมเลยนะคะ พี่ๆค่ะ ถ้าหนูพูดชื่อพระองค์ไหนผิดต้องขออภัยด้วยนะคะ รายการที่1น่าจะเป็นสมเด็จวัดระฆังนะคะพี่ ดูให้ชอบดูให้ชัดก่อนนะคะ สักครู่นะคะ สามารถขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะ รายการต่อไปรายการที่2ค่ะ วัดระฆังนะคะพี่ รายการต่อไปรายการที่3นะคะ อันนี้ไม่ทราบนะคะ องค์ละ150 บาทนะคะ รายการต่อไปรายการที่4ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูด้วยนะคะพี่ๆค่ะ รายการต่อไปรายการที่5นะคะ องค์นี้เป็นวัดเกตชัยโยนะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่6นะคะพี่ๆ รายการต่อไปค่ะ รายการที่7นะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่8นะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่9นะคะ ขอรูปภาพเพิ่มเติมแอดไลน์ได้เลยนะคะ พี่ๆค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่10นะคะ สักครู่นะคะ รายการที่10นะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการ11นะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการ12นะคะ รายการต่อไปค่ะพี่ๆค่ะ รายการ13นะคะ รายการต่อไปนะคะ แป๊บนึงนะคะพี่ หนูวางเลขผิดเมื่อกี้ต้องเป็น13นะคะพี่แต่ว่าหนูวางเลขผิดนะคะ อันนี้ก็คือไม่มีหมายเลขนะคะพี่ต่อจาก12ก็แล้วกันนะคะ เพราะว่าเป็นขุนแผนนะคะ เวลาปิดก็บอกกับหนูว่าเป็นขุนแผนนะคะ รายการต่อไปรายการ13นะคะพี่ๆค่ะ อันนี้เป็นรายการ13แทนนะคะ เป็นนาดูนนะคะ ขออภัยพี่ๆด้วยนะคะ ที่ทำให้งงนะคะ รายการต่อไปรายการ14นะคะ พี่ๆค่ะ ไม่ทราบพระนะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการ15นะคะ ซุ้มกอนะคะพี่ รายการต่อไปค่ะ รายการ16นะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการ17นะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการ18นะคะ รายการต่อไปรายการ19นะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการ20นะคะพี่ๆไม่ทราบพระนะคะ รายการต่อไป21ค่ะ รายการต่อไป22นะคะ รายการต่อไป23นะคะ รายการต่อไป24นะคะพี่ๆขาองค์ละ150บาทนะคะมีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มอยู่ที่60บาทนะคะพี่ๆท่านไหนสะดวกโอนหนูจะส่งของให้ฟรีได้เลยนะคะพี่ๆขารายการต่อไปรายการที่25นะคะองค์นี้หนูก็ไม่ทราบพระนะคะ รายการต่อไปค่ะ26นะคะหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่27นะคะอันนี้หนูไม่ทราบพระนะคะ พี่ๆคนไหนจำหมายเลขไม่ได้สามารถแคปรูปส่งให้หนูได้ทางไลน์นะคะรายการต่อไปรายการที่28ค่ะ หลวงพ่อทบนะคะ รายการต่อไปค่ะ29หลวงพ่อลีนะคะพี่ๆ รายการต่อไปค่ะรายการที่30นะคะ รายการต่อไปรายการที่31นะคะ วัดบ้านแหลมนะคะรายการต่อไป32นะคะพี่ รายการต่อไป33นะคะ รายการต่อไป34นะคะ รายการต่อไป35นะคะ รายการต่อไป36นะคะ แป๊บหนึ่งนะคะพี่36นะคะสักครู่นะคะพี่ อันนี้เป็นพระปิดตานะคะ รายการต่อไปค่ะ37นะคะเป็นหลวงพ่อเงินนะคะพี่ๆค่ะ อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมแอดไลน์ได้เลยนะคะรายการต่อไป38ค่ะองค์นี้เป็น หนูจำไม่ได้นะคะว่าเป็นรออะไรนะคะรายการต่อไปค่ะรายการที่39นะคะอันนี้เป็นหลวงพ่อเกษมนะคะพี่ๆอยากดูรูปภาพองค์ไหนหมายเลขไหนสามารถโทรมาขอได้นะคะแอดไลน์เข้าหาหนูได้เลยนะคะพี่รายการต่อไปรายการ40นะคะพี่ๆค่ะองค์นี้เป็นหลวงปู่ทวดนะคะพ.ศ. 2509นะคะรายการต่อไปรายการที่41ค่ะ อันนี้เป็นพระอะไรไม่แน่ใจนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่42ค่ะ รายการต่อไปค่ะ43นะคะเป็นพระรอดนะคะ รายการต่อไปค่ะ43 44นะคะ อันนี้เป็นหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญนะคะ องค์ละ150บาทนะคะมีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มอยู่ที่60บาทนะคะพี่ๆท่านไหนสะดวกโอนหนูจะส่งของให้ฟรีนะคะพี่ๆค่ะ รายการต่อไปค่ะรายการที่44นะคะ เอ้ยรายการเมื่อกี้45 44นะคะอันนี้ต่อไป45นะคะ องค์นี้รายการ45เป็นหลวงพ่อคูณนะคะพี่ๆรายการต่อไปค่ะ46นะคะ เป็นเนื้อชินนะคะพี่ๆค่ะ รายการต่อไปค่ะ47นะคะ ขุนแผนคู่นะคะ รายการต่อไปค่ะ48นะคะ รายการต่อไปค่ะ49นะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่50นะคะ รายการต่อไป51นะคะ รายการต่อไป52ค่ะ รายการต่อไป53นะคะ รายการต่อไป54นะคะ รายการต่อไป55นะคะ รายการต่อไปค่ะ56นะคะ รายการต่อไป57นะคะ รายการต่อไป58นะคะ รายการต่อไป59นะคะ รายการต่อไปค่ะ60นะคะ รายการต่อไปค่ะ61นะคะพี่ๆค่ะ รายการต่อไป62นะคะ รายการต่อไป63นะคะ รายการต่อไปค่ะ60แป๊บหนึ่งนะคะพี่ ไม่มีรายการ64นะคะพี่เป็นรายการที่65เลยนะคะ หนูวางข้ามเลขนะคะพี่ๆค่ะ อันนี้เป็นรายการที่65นะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่66นะคะ รายการต่อไป67ค่ะ รายการต่อไป68นะคะ รายการต่อไป69นะคะ รายการต่อไปค่ะรายการ70นะคะ รายการต่อไป71นะคะ รายการต่อไปค่ะ72นะคะ รายการต่อไป73นะคะ รายการต่อไป74นะคะ รายการต่อไป75นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะองค์ละ150 บาทหมดทุกองค์นะคะพี่ๆค่ะ นี่นะคะรายการต่อไปค่ะรายการ76นะคะ รายการต่อไป77นะคะ รายการต่อไป78ค่ะ รายการต่อไป79นะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่80นะคะ อุ๊ย ขออภัยนะคะพี่ รายการต่อไปค่ะรายการที่81นะคะ รายการต่อไปค่ะ82นะคะ รายการต่อไป83นะคะ รายการต่อไป84นะคะ รายการต่อไป85นะคะ รายการต่อไป86นะคะ รายการต่อไป87นะคะ รายการต่อไปค่ะ88นะคะ รายการต่อไป89นะคะ รายการต่อไปรายการที่90นะคะพี่ๆค่ะ หนูไม่ค่อยทราบพระนะคะรายการต่อไปรายการที่91นะคะสนใจองค์ไหนหมายเลขไหนสามารถโทรมาปิดได้เลยนะคะองค์ละ150 บาทนะคะรายการต่อไป92นะคะ รายการต่อไป93นะคะ รายการต่อไป94นะคะ รายการต่อไปรายการสุดท้ายนะคะ แป๊บนึงนะคะ 95นะคะอันนี้อยู่ที่200 บาทนะคะ สนใจก็โทรมาได้เลยนะคะช่องทางการติดต่ออยู่ด้านบนคลิปนะคะพี่ๆค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูด้วยนะคะสำหรับ EP นี้หนูก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณมากค่ะ